นี่ถ่ายรูปก่อนเลย ไม่อยากให้ power bank ที่ผลิตในไทยถูกด่าเหมือนของจีนครับ มันมีดราม่าของไม่ตรงปกของ power bank mini พวกเนี้ย เวลาซื้อมา 5,000 มิลลิแอมแต่ได้จริง ๆ 3,000 และยังไม่พอเขียนติดไว้ให้ดูด้วย แบบนี้ก็ได้เหรอครับ ใจเย็นน้องดูที่บรรทัดที่ 2 ก่อน Capacity 5,000 มิลลิแอมนั่นคือความจุแบตเตอรี่ตามจริงลักษณะฐานเป็นแบบนี้แล้วเอายัดเข้าไปใน power bank ที่แรงดัน 3.7 โวลต์ และนี่บรรทัดที่ 3 ที่บ่นๆกันอะทำไมได้ 3,000 มิลลิแอมเขาเรียก rated capacity ครับ rated capacity คือความจุที่ใช้งานจริงในแรงดันไฟ 5 โวลต์ เพราะมือถือเราใช้งานจริงๆอะชาร์จที่ 5 โวลต์ครับ ไม่ใช่ 3.7 โวลต์ ดังนั้นอะค่า rate capacity ก็จะลดลงเหลือ 3,000 มิลลิแอมเขาเรียกว่าค่า loss ครับ จากการสูญเสียการแปลงไฟจาก 3.7 เป็น 5 โวลต์ไง และ power bank ACMIC ที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย Make in Thailand มาเพื่อน และรับประกันไปอีก 2 ปี มาในราคา 2 ใบแดงมีทอนและมีหัวให้เลือก อันนี้เป็น Type C ชาร์จ Android ได้เลยครับผม หรือ iPhone 15 ขึ้นไปได้สบาย และแบบหัวนี้ครับ Lightning ใช้งานได้กับ iPhone 14 ลงมาครับ นี่ ชาร์จเลย เป็นไง เด็ดไหม โอ้โหในกล่องยังมีสายชาร์จอีก สีเขียวด้วย power bank สีเขียว สายชาร์จสีเขียวเอาแล้วทำไมตัวสีขาวนี่ได้สายชาร์จสีดำวะเนี่ย โอ้ยงง เสียบใช้งานสายชาร์จปุ๊บ ไฟขึ้นเลยกระพริบกระพริบ บอกเปอร์เซ็นต์การชาร์จครับและขาตั้งวางสำหรับ power bank มีให้ครับผม และเรื่องมาตรฐานมกตรงนี้นะ ไม่ต้องห่วงสแกนปุ๊บเจอปั๊บครับผม บอกรุ่น power bank ตรงเป๊ะ นี่รุ่นนี้ W5011C โอเค ต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องเข้าใจกันผิดอีกเนาะกับ power bank ACMIC Make in Thailand โอ้โห ตบมือให้เลยทำได้ไงวะเนี่ย ราคาอย่างถูก รับประกันไปอีก 2 ปีด้วยว่ะ